ง่วงนอนจัง สาวแหล่เอากาแฟมาให้ฉันกินแก้วหนึ่งสิ
ได้แล้วค่ะ
ขอบใจ สาวแหล่กาแฟร้อนทำไมแกไม่บอกฉัน ฉันจะหักเงินเดือนเธอจากวันละ20 บาท เหลือ5 บาท เอาไปเลยกาแฟร้อน ฉันไม่ชอบ ทีหลังอ่ะ บอกฉันก่อนสิ
อย่าหักเลยนะคะ คุณหญิงเงินเดือนยิ่งน้อยอยู่20 บาท
ถ้าเธอไม่ให้ฉันหักเธอก็ไปทำให้ฉันใหม่เดี๋ยวนี้เลย ไม่ได้ ร้อนแบบนี้ไม่แกล้งกันเลยนะสาวแหล่เธอแกล้งฉันแน่ๆเดี๋ยวฉันจะฟ้องหม่อมแม่
ได้ค่ะ
บังอาจมากเลยสาวแหล่แกล้งฉันกาแฟร้อนไม่ยอมบอกฉันเลย
ได้แล้วค่ะ
ไหนมาดูสิ สาวแหล่ มันก็เย็นเกินไปนะสาวแหล่เธอไม่รู้จักคำว่าพอดีไหมสาวแหล่พอดีเหรอรู้จักไหม อะไรนี่โอ๊ยไม่ได้ฉันจะบอกหม่อมแม่หักเงินเดือนเธอจากวันละ20 บาทเหลือวันละ5 บาทเท่านั้น
หักเลยค่ะคุณหญิงหักหมดเลยค่ะ20 บาทหักไปให้หมดเลยนะคะ ดิฉันไม่เอาค่ะเดือนนี้ ลาออกค่ะ